ฝ่ายโฉมยงองค์ละเวงวลาราช ด้วยสามารถมีตราพระราหู เมื่อศึกเข้าเผาวังพังประตู นางไปอยู่เขาพยนต์พ้นอัคคี ค่อยแลดูหมู่ทหารผลาญข้าศึก พลผลึกล้มตายกระจายหนี ยิ่งชื่นชมสมคะเนนางเทวี ได้ยินปี่เป่าเพาะเสนาะใน สำเนียงดังวังเวงเพลงสังวาส ดูวินาศนอนซบสลบไสล ยังแต่นางพลางสลดระทดใจ จะเรียกใครก็ไม่ตื่นไม่ฟื้นกาย นางโฉมยงองค์สั่นให้หวั่นหวาด กัมปนาทนึกพรั่นพระขวัญหาย คิดสังเกตเหตุผลกลอุบาย เห็นดีร้ายพระอภัยใจฉกรรจ์ เขาระบือลือเล่าว่าเป่าปี่ ให้ไพรีนิทราดังอาสัน จึงจับเท้าเจ้าละมานผลาญชีวัน เห็นแม่นมั่นเหมือนกันนี้ไม่มีใคร โอเคราะห์กรรมซ้ำร้ายอายอดสู เป็นสุดรู้สุดฤทธิ์คิดไฉน แล้วนึกแค้นแม้นปะพระอภัย จะชิงชัยแก้แค้นแทนบิดา คิดจะไข้ไปดูให้รู้แน่ จะอยู่แต่ลำพังกะมังหนา ได้ลบสู้ดูฝีมือให้รือชา เมื่อกรรมมาถึงกายก็วายปราณ แล้วโฉมยงลงจากรถที่นั่ง ขึ้นทรงหลังม้าต้นพหลหาร เดชะตราม้าไม่หลับกลับทะยาน นางควบผ่านมาทางข้างกำแพง เห็นพวกพลคนหลับระดับดาษ ดูเกลื่อนกลาดกลืนกลั้นทรงกันแสง แสนเสียดายนายไพร่ได้ใช้แรง มาพลาดแพลงเพียงพังเสียครั้งนี้ แล้วเลี้ยวด้อมอ้อมมาเห็นข้าศึก พลผลึกหลับสลบเหมือนศพผี เห็นรถทรงองค์พระอภัยมณี นั่งเป่าปี่เป่าเปลี่ยวอยู่เดียวดาย จึงเอื้อนองค์ทรงคันเกาทัณฑ์ไว้ ยังเห็นไกลกลัวจะพลาดที่มาดหมาย ขับม้าทรงลงริมฝั่งกำบังกาย เข้าทางซ้ายรถอ้อมด้อมออกมา พอเห็นองค์ทรงลั่นเกาทัณฑ์แผลง ถูกปี่แพลงพลาดพลัด พระหัตถา ซ้ำอีกลูกถูกเกราะกระสัตตา แล้วขับม้าชักทวนเข้าสวนแทง พระอภัยใจกล้าเห็นข้าศึก ลุกสะอึกองอาจฟาดพระแสง นางแทงอีกหลีกเลี่ยงก็เพียงแพลง พระต่อแย้งยกปืนขึ้นยืนยิง ถูกปากม้าพาโลดกระโดดดีด นางร้องหวีดเต็มเสียงสำเนียงหญิง คันรู้สึกนึกอายในใจจริง นางควบมิ่งม้ากลับไปทัพชัย ฝ่ายพระองค์ทรงเดชเกตกษัตริย์ ให้คิดขัดเคืองแค้นแสนสงสัย นางคนนี้ดีทายาทบางอาจใจ อยู่ที่ไหนหนอแกล้งแปลงเป็นชาย หรือลูกสาวเจ้าลังกามีตาแก้ว จึงกล้าแก้วแคล้วคลาดประมาทหมาย จะตามติดคิดล้างให้วางวาย พลางแต่งกายกุมกระบี่เหน็บปี่ทรง เสด็จจากรถถราปลุกม้าต้น ขึ้นนั่งบนอานหลังดังประสงค์ ออกควบตามสามวัยเหมือนใจจง เที่ยววกวงเวียนรอบขอบกำแพง เห็นคล้ายคล้ายพลายพล่างไปข้างหน้า ด้วยดวงตาแก้วสว่างกระจ่างแสง สกัดกั้นทันนางที่กลางแปลง นางผิวแผงเก่าทันประจันบาน พระหลบเลี่ยงเพียงผิดประชิดไล่ นางฟาดไฟกดพรายกระจายผลาญ ถูกกายกรร้อนรนพระทนทาน โถมทยานฉวยพลาดนางฟาดฟัน พระรับรองป้องปัดสกัดจับ นางก่อกับเลี้ยวลัดสะบัดผัน จนอาวุธหลุดพระกรอ่อนด้วยกัน นางกสันสายตราคลาวารี พระอาภัยได้แซ่ตีสินทบ คอยรับลบกันตราของมารสี แต่เลียงรอล่อลวงดูท่วงที มาถึงที่แจ้งกระจ่างสว่างไฟ ไปเห็นพักลักษณาวลาน้อย ดูช่ำช้อยชื่นจิตพิสมัย ยิ่งเพ่งพิษสุคนเข้าดลใจ ก็ปาใสส่งภาษากับนารี พระน้องหรือชื่อละเวงวลาราช อย่าวันหวาดวิญญามารสี จงหยุดยั้งล้างลาจะพาที ไม่ฆ่าตีศรีสวัสดิ์เป็นสัจจา พี่จงจิตติดตามข้ามสมุทรมาด้วยสุดแสนสวาทปรารถนา จะถมชนจนกระทั่งถึงลังกา เป็นสุธาแผ่นเดียวเจียวจริงๆ จงแจ้งความตามในน้ำใจพี่ ไม่ลาคีเคืองข้องแม่น้องหญิง อย่าเคลือบแคลงแหนงจิตคิดประวิง สมรมิ่งวันลาจงปราณี นางฟังคำล่ำว่าก็น่ารัก ไม่พอพักเลยพบก็หลบหนี ด้วยความหลังข้างแค้นแสนทวี เธอฆ่าพี่ฆ่าพ่อให้มรณา แต่ครั้งนี้มีอุบายให้ตายจิต ก็สุดคิดขัดสนจนหนักหนา จะรอรับสัพยุทธสุดปัญญา จึงทำกล้าแกล้งถามตามทำนอง ท่านนี้หรือชื่ออภัยจะใคร่รู้ ที่ชิงคู่ไปชมผสมสอง พระเชษฐาปานีเหมือนพี่น้อง ยังขัดข้องคิดทำลายให้วายชน แม้นมิหนำซ้ำตามข้ามสมุทร มายงยุทธกับหญิงถึงสิงหน คันหักโหมโจมจับไม่อับจน แต่แกล้งกลเกี้ยวพานด้วยมารยา อันเยี่ยงอย่างข้างชมพูต่อสู้รบ หรือจงคบคิดรักกันหนักหนา อันเยี่ยงอย่างข้างฝรั่งเมืองลังกา จะเมตตาเพราะมีไมตรีกัน ประการหนึ่งซึ่งกษัตริย์ กำจัดทัพ แม้นคนหลับแล้วไม่ฆ่าให้อาสัน ยอมรับสู้ดูดีตีประจัน เช่นนั้นหรือจะลือว่าชื่อชาย นี่พระองค์ทรงศักดิ์รักแต่ทรัพย์ ทำให้หลับแล้วก็ริบให้ฉิบหาย จะผูกมิตรชิดเชื้อก็เหลืออาย ถึงวอดวายไว้ชื่อให้ลือชา พระฟังคำน้ำเสียงสำเนียงสนอง ช่างพร่ำพร้องไพเราะเพราะหนักหนา จึงตัดต่อปอบประโลมโฉมวันลา อย่าโกธาเลยจะเล่าให้เจ้าฟัง ซึ่งพี่ชายสายสวาทขาดชีวิต พี่ยังคิดทุกเวลาน้ำตาไหล เพราะสิ้นบุญหุนหันจึงบรรลัย พลไพร่ก็ย่อมรู้อยู่ด้วยกัน ไม่พอที่ศรีสวัสดิ์จะขัดข้อง ให้ยกกองทัพไปถึงไอสวรรค์ จะนิ่งไว้ไม่เห็นจริงทุกสิ่งอัน จึงหมายมั่นจะมาเล่าให้เข้าใจ เจ้าลบพุ่งมุ่งหมายทำร้ายพี่ จึงเป่าปี่ห้าทัพให้หลับไหล รักษาตัวกลัวชีวันจะบรรลัย โดยวิสัยสงครามตามโบราณ ประเดี๋ยวนี้พี่ได้พบประสบน้อง อย่าขุ่นข้องขาดรักหักประหาร จงเคลื่อนคลายหายเหือดที่เดือดดาล เชิญแม่ผ่านพาราให้ถาวร อันผู้คนพลไพร่จะได้ตื่น ขอกลับคืนคงถวายสายสมร เป็นเสร็จศึกตรึกตรองครองนคร อย่าให้ร้อนถึงเท้าทุกด้าวแดน ด้วยฝรั่งลังกาอาณาเขต ล้ำประเทศถิ่นอื่นสักหมื่นแสน แม้นเมืองไหนไม่นอบนบจะลบแทน เป็นทองแผ่นเดียวกันจนวันตาย นางฟังตัดมัทุรสพจนาถ เสียวสวาทหวานหูไม่รู้หาย จึงกล่าวแกล้งแซงเสเพทุบาย พระพี่ชายช่างพรอดทอดอาไร กันนี้หรือลูกสาวเจ้าผลึก จะมินึกรักพระองค์จนหลงไหล อย่าลดเลี้ยวเกี้ยวพานรำคาญใจ ถ้าแม้นไม่มุ่งหมายทำร้ายกัน จงแก้ไขไพร่พลให้คนตื่น แล้วกลับคืนข้ามไปอยู่ไอสวรรค์ จะเห็นจริงสิ่งสวัสดิ์เป็นสัจธรรม อย่ารำพันพูดเปล่าไม่เข้าการ อันผู้หญิงสิงหนนิคนซื่อ จะนับถือแต่ที่แน่นเป็นแก่นสาร แม้นกลับหลายหลายคำแล้วรำคาญ ไม่ขอผ่านพบกันจนวันตาย พระฟังนางช่างฉลาดประพาสพ้อ ทั้งลวงล่อลิ้นลมคมใจหาย จึงว่าพี่นี้ซื่อเป็นชื่อชาย ไม่กลับกลายแกล้งลวงแม่ดวงใจ ขอเชิญองค์นงนุชสุดสวาท ไปนั่งราชรถทรงอย่าสงสัย จะสัญญาว่าขานประการใด พี่จะให้ความสัตย์ไม่ขัดน้อง แล้วจะให้ไพร่พลคนทั้งหลาย รู้สึกกายเห็นเรานั่งอยู่ทั้งสอง ใครเกะกะจะได้ห้ามตามทำนอง ให้ปรองดองดีกันจนวันตาย นางฟังคำทำว่าหน้าบัดสี พูดเช่นนี้เจ็บใจมิใช่หาย จะให้หญิงวิ่งไปอยู่กับผู้ชาย จังเปรียบปลายปรึกษาไม่ปราณี หรือเชื่อจิตคิดว่าจะชนะศึก อย่าเพิ่งนึกก่อนว่าหญิงจะวิ่งหนี แม้ซื่อตรงจงใจเป็นไมตรี ให้โยธีตื่นก่อนได้ผ่อนปรน พระเป็นเจ้าชาวผลึกย่อมกึกก้อง ข้างฝ่ายน้องก็เป็นเจ้าชาวสิงหน จะผูกมิตรคิดประกอบให้ชอบกล ถึงไพร่พลใหญ่น้อยคงพลอยตาม ให้ลือชาปรากฏเป็นยศศักดิ์ ให้สมรักลาบเตียนที่เสี้ยนหนาม แม้นไม่เชื่อเมื่อพระองค์จะสงคราม เร่งติดตามโจมจับจะรับรบ แม้เมตตาอะไรให้ไพร่ตื่น จะได้คืนคุมกันข้อบรรจบ แล้วเป่ามนดลสำทับขับติ๋นทบ เลี้ยวตลบลัดแรงเข้าแฝงไฟ พระแลตามวามวับเมื่อรับเนตร ด้วยพระเวทหวังจิตพิสมัย จะตามโลมโฉมละเวงก็เกรงใจ จะผันแปรแก้ไขฉันใดดี แล้วนึกได้ในวิชาพุทธาเท่า จะลองเป่าปีประโลมนางโฉมสี ให้งามสับกลับมาได้พาที แล้วทรงปีเป่าเกี้ยวประเดี๋ยวใจ ต้อยตลิดติดตีเจ้าพี่เอ๋ย จะละเลยเล่ร่อนไปนอนไหน แอ้อีอ๋อยสร้อยฟ้าสุราไร แม้นเด็ดได้แล้วไม่ล้างให้ห่างเชย ฉุยฉายชื่นรื่นรวยละทวยทอด จะกลมกอดกว่าจะหลับกับขเนย หนาวน้ำค้างพร่างพรมลมลำเพยใครจะเชยโฉมน้องประคองนวล สนอดังวังเวงเป็นเพลงพรอดเสียงฉอดฉอดชดช้อยละห้อยหวน วิเวกแววเจ้าในรันใจจวนเป็นความชวนปะโลมโฉมวัลลา ฝ่ายโฉมยงองค์ละเวงฟังเพลงปี่ ให้รอรีลวนเรเสน่หา คิดกำหนัดอัดอั้นหวั่นวิญญา นึกนึกน่าจะใคร่ปะพระอภัย เธอพูดดีปี่ดังฟังสนอ และฉอเราะรูปต้องทำนองไหน แม้ถนอมกล่อมกลอกเหมือนดอกไม้ จะชื่นใจน้องยาทุกลาตี ยิ่งกับฟังวังเวงเพลงสวาท ยิ่งวันหวาดวิญญามารสี ตะลึงลืมปลื้มอารมณ์ไม่สมประดี ด้วยเพลงปี่เป่าชวนให้เพลินใจ จงลืมองค์หลงรักชักสินทบ กลับมาพบพิศวงด้วยหลงไหล พระเห็นนางวางปี่ด้วยดีใจ เข้าเคียงใกล้กล่าวประโลมโฉมวัลลา ขอเชิญนุชสุดสวาทไปราชรถ อย่าละทดท้อจิตคณิษฐา นางรู้สึกนึกพลั่นหวั่นวิญญา กับชักม้าควบขับไปรับองค์ อ้อมออกทางข้างเขาให้เศร้าจิต แล้วหยุดคิดแค้นใจด้วยไหลหลง อารมณ์ปีนี้ละลวยให้งวยงง สุดจะทรงวิญญารักษาตัว ถ้าขืนอยู่สู้อีกไม่หลีกเลี่ยง ฉวยพลั้งเพลี่ยงเพลงปี่จะมีผัว จะพลอยพาหน้าน้องให้หมองมัว เหมือนหญิงชั่วชายเกี้ยวประเดี๋ยวใจ เหลือลำบากยากเย็นด้วยเป็นหญิง จำจะทิ้งกองทัพที่หลับไหล ไปลังกาอย่าให้มีราคีภัย แล้วจะได้แต่งทหารมาลานลอน ดำริพางนางขยับจับพระแสง สะพายแล่งลูกเกาทันถือคันศร เหน็บกระบี่มีหอกซัด ข้างอัสดร แล้วหยุดหย่อนยืนดูหมู่โยธา ไม่ไหวติงนิ่งหลับระงับเงียบ ยิ่งเย็นเยียบเยือกจิตคณิษฐา สุดจะช่วยด้วยทัพอัปปรา ชลนานองเนตรสังเวชใจ จะอยู่นานการด่วนจวนจะรุ่ง ขม้นมุ่งมักคาพฤกษาสวัย ควบอาชาผ่าตรงเข้าพงไพร สังเกตใจจำทางไปกลางคืน สันโดษเดียวเปลี่ยวเปล่าเศร้าสลด ละทวยทดทุกข์ร้อนถอนสะอื้น แต่การทัพคับขันสู้กั้นกลืน อุตสาขืนขับม้ารีบขาใคร ฝ่ายองค์พระอภัยวิไลลักษณ์ กำเริบรักร้อนจิตคิดสงสัย เมื่อปีเป่าเยาวมานมาเหมือนใจ คั้นหยุดปีหนีไปไม่ได้การ เที่ยวควบม้าพาจบไม่พบปะ สุดที่จะติดตามความสงสาร เสน่หาอาวรณ์ร้อนรำคาญ เยาวมานไม่จะแฝงไปแห่งใด หรือหยุดปีดีร้ายจะคายรัก เสียดายนักนึกหน้าน้ำตาไหล จะประโลมเล้าปีอีกให้อ่อนใจ แม้นมาใกล้เหมือนเมื่อกี้แล้วมิฟัง พางบรรเลงเปงปีละลี่เรื่อย จนเหน็ดเหนื่อยในอารมณ์ไม่สมหวัง เพราะสอแสบแหบเครือเหลือกำลัง จึงหยุดยั้งลำพึงคะนึงใน ที่ปี่เลาเป่าอีกจะหลีกเลี่ยง หรือฟังเสียงหลับซบสลบสไล หรือนิ่มน้องหมองหมางละคางใจ ว่าพี่ไม่ปลุกทัพให้กลับมา ยิ่งควรค่ำลำลึกยิ่งนึกรัก ละล่ำละลักเหลียวแลชะแงหา ที่รอนรานการศึกไม่ตึกตรา ด้วยเหตุว่าเวทมนต์เข้าดลใจ จึงคิดว่าอย่าเลยจะปลุกทัพ ให้งามสับสิ้นพระวงศ์ที่สงสัย ให้สำเร็จเสร็จศึกเหมือนนึกไว้ เห็นจะได้เชยชมโฉมวรรรา ดำริพางทางลงแล้วทรงปี่ เรียกโยธีไพร่นายทั้งซ้ายขวา ให้ว่าแว่วแก้วหูรู้วิญญา ต่างลืมตาตกใจทั้งไพร่นาย ลุกขึ้นวิ่งทิ้งเครื่องสรรพาวุธ อุตลุดล้มคว่ำคำมหงาย เสียงคลึกคลื้นตื่นพัดกระจัดกระจาย ต่างวุ่นวายวิ่งพันระหวั่นไป ฝ่ายฝรั่งทั้งแขกแตกเข้าป่า ไม่รู้ว่าจะไปหนตำบลไหน พวกผลึกคลึกคลื้นตื่นตกใจ ทั้งนายไพร่ภูลงข้างคงคา พออุทัยไขแสงแจ้งกระจ่าง แจ่มสว่างกลางทะเลพระเวหา ทั้งไพร่นายฝ่ายฝรั่งเมืองลังกา ต่างแตกล่าเลี้ยวลัดเที่ยวพลัดพราย พวกเสนาหาไพร่ก็ไม่พร้อม จะรวมล้อมกันไม่ได้ดังใจหมาย ต่างคิดตามถามข่าวถึงเจ้านาย เที่ยวแยกย้ายย้อนหลังไปลังกา ฝ่ายองค์พระอภัยเจ้าไตรจักร ไม่พร้อมพักไพร่พลเข้าค้นหา ที่ไพร่หายนายหมวดเที่ยวตรวจตรา พบบรรดาหมื่นขุนทั้งหมู่นาย บ้างติดกลบนหอรบพบในป้อม ที่รถค่อมครอบไว้น่าใจหาย ช่วยแก้ไขให้สลักหักทลาย ทั้งไพร่นายออกมาได้ดังใจปอง ไปพร้อมพรั่งฝั่งสมุทรหยุดประทับ อยู่ข้างคับคอยฟังรับสั่งสนอง ทั้งทัพเรือเหลือตายอยู่หลายกอง ได้ข้าวของแขกฝรั่งไว้ทั้งนั้น ทั้งปืนผาม้ารถหมดทุกสิ่ง ด้วยคนวิ่งไปแต่ตัวกลัวอาสัน สินสมุทรสุดแสนข้างแค้นครัน บังคมคันพระบิดาและพาที พวกทัพแตกแขกฝรั่งกำลังตื่น เป็นกลางคืนคงจะพัดกำจัดหนี ไม่ลาบเตียนเสี้ยนหนามขอความตี ผลาญชีวีเสียให้ได้ทั้งไพร่นาย ฝ่ายองค์พระอภัยถูกไฟกรด ทั้งระทดที่ไม่สมอารมณ์หมาย จึงห้ามปามตามเล่เพทุบาย อย่าวุ่นวายเลยจะเล่าให้เข้าใจ